ไอ้แท็กโทรมา
อาจารย์
เออ
คือผมเนี่ยคิดโปรเจกต์มาได้เอ่อโปรเจกต์หนึ่งอาจารย์
อันนี้ไลฟ์สดอยู่นะ
ไม่ไม่ผมเข้าใจอาจารย์ผมเนี่ยคิดโปรเจกต์มาถ้าสมมุติว่าใครจ้างไลฟ์เราสามคนมีผมมีอาจารย์เบียร์มีเจ๊ติ่งเนี่ยผมคิดสิบนาทีสามหมื่นอาจารย์โอเคไหม
มันจะมีคนมาทำเหรอ
มีมีคนจองแล้วมีแล้วหนึ่งเจ้าอาจารย์เอาไหม
โอ้โห
แบ่งกันไปคนละหมื่นเลย
มีแล้วตั้งเจ้าหนึ่ง
เอาไหมอาจารย์เอาไหมเอาไหม
<laughs>
เอาไหมไม่หัวเราะอันนี้อันนี้ซีเรียสเอาไหม
ไม่แล้วคุณจะไปไลฟ์ที่ไหน
ไม่ก็ก็ไลฟ์ไลฟ์ที่ผมก็ได้ขอวันละชั่วโมงเนี้ย
เอออาจารย์มาแค่วันละชั่วโมง
เออวันละชั่วโมงก็ได้
ชั่วโมงเดียวแล้วอาจารย์กลับบ้านกลับไปที่อาสมก็พกเงินกลับไปหกหมื่น
ชั่วโมงก็หก หกคนหกคนก็
เออโอเคไหมไหม
หกหมื่น
<laughs>
อันเนี้ย
อันนี้ขอเคลียร์เลยนี่เคลียร์แบบเคลียร์แบบโปร่งใสเลยเนี่ย
โอ อันนี้ขอเคลียร์เลยนี่เคลียร์แบบโปร่งใสเลยแบบทุกคนรู้โอเคอาจารย์เอาไหม
จะดีเหรอวะ
ดี
อาจารย์อาจารย์
มัน
เออก่อนที่อาจารย์จะบวชอาจารย์ต้องรวยก่อนนะ
อาจารย์โอเคไหมอะไรที่อาจารย์แตะต้องไม่ได้เดี๋ยวแค่อาจารย์นั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวผม
<laughs>
เออนั่นแหละ
จัดการเองแล้วอาจารย์ก็พูดว่าพอ
อาจารย์แค่ยืนถือกระโถนอย่างเดียวพอ
โอเคไหมอาจารย์
ขอคิดก่อนได้ไหม
ไม่คิดไม่คิดแล้วลูกค้ามาแล้วเนี่ย
<laughs>
ลงคิวลูกค้าแล้วด้วยเนี่ย
โอเคไหม
มันไม่แพงไปเหรอวะ
ไม่แพงไม่แพงอาจารย์อาจารย์สิบนาทีสามหมื่นที่เราสามคนเลยนะ
อาจารย์ ทั้งหมดเป็นความรับผิดชอบของภรัณยูไม่เกี่ยวกับอาจารย์ แล้วสมมติว่าไม่มีใครรู้ว่าอาจารย์ไม่ได้เงินหรอกจริงๆแล้วอ่ะ
<laughs>
สมมติสมมติว่าสมมติว่าอาจารย์มาฟรีสมมติ เออเออ
โอเคไหมอาจารย์
ขอคิดก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องคิดตอนนี้เลยขอคำตอบตอนนี้เลย
โอ้ยถ้าเกิดอาจารย์ถ้าอาจารย์ไปบวชแล้วมันก็คิดมันต้องคิดเยอะอันนี้ไม่ต้องคิดเลย
กูกลัวไปขายเขาไม่ได้แล้วเขาด่าเง่ากระดกเอาอีก
ไม่ด่าไม่ด่ามีแต่คนอยากแค่อาจารย์นั่งเฉยๆถือกระโถนด่าแค่นี้เขา happy แล้ว
โอ้ย มันไม่แพงไปเหรอวะส่วนสินค้าตัวหนึ่งสงสารเขาอะ
โอเคไหมอาจารย์ ไม่ใช่ก็คือก็คือไอ้ห้าพันผมก็ยังมีอยู่ไงอาจารย์แต่ถ้าแบบลูกค้าอันไหนมีกำลังทรัพย์เนี่ยก็อาจจะจ้างเราสามคนก็ได้จ้างไม่จ้างไม่เป็นไรเงี้ยขอแค่อาจารย์แค่เอ่อวันละชั่วโมงก็ได้อะแล้วอาจารย์จะไป ไลฟ์ขายอะไรก็ได้หมดเลย
มีสินค้าดรมาริกาแล้วหนึ่ง
อ๋ออีเจ้าที่จ่ายสามหมื่นคือของดรมาริกา กูจะไปทำหาอะไรมีอยู่เจ้าเดียวเนี่ยอัดยายซื้อขนมยายเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใช่อาจารย์อาจารย์จริงๆอันนี้เราบอก อาจารย์สนใจไหม
คิดก่อน
ไม่คิดแล้วอาจารย์เราจะรู้รู้คำตอบนี่นี่ผมก็ไลฟ์อยู่คนคนทุกคนอยากจะฟังเลยว่าสนใจไหมอะไรที่อาจารย์แตะต้องไม่ได้อาจารย์แค่นั่งเฉยๆด่าก็พอ
เอออันนั้นไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่ากูขอคิดก่อนเพราะว่ามันกะ
อ่าให้เวลาคิดหนึ่งนาที
เดี๋ยวพรุ่งนี้คำตอบเพราะมันไกล
อะไรไม่ไกลไม่ไม่ไกลแล้วนะอาจารย์มีคนทักแล้วนะ
ไกลดิโหมึงกับกูอยู่ไกลก็จะกูจะกูจะกลับมาขายของกูเองหมดเวลาแล้ว
อาจารย์อยู่ไกลแล้วลูกค้าก็ลูกค้าก็บอกว่าไปหาอาจารย์ก็ไกลเหมือนกัน
คิดก่อนพรุ่งนี้ให้คำตอบ
ได้ได้พรุ่งนี้ให้คำตอบนะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะ
เออเออวันวันนี้ลองขายลองลอง sample ไปก่อนว่ามีคนมาจองหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้
มีแล้ว
กี่เจ้า
สาม
นี่ตอนแหลหรือเรื่องจริง
สามเก้า
สามเจ้าแล้วนะ
อ่าลองวันนี้ลองเนี่ยไลฟ์สดไปเราประกาศดูถ้ามีคนมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อพรุ่งนี้
เอาเอาขอขอหกเก้าค่ะครบหกเก้าแล้วลุยเลย
ถ้าเต็มคิวหกถ้าเต็มคิวหกค่อยว่ากันครับ
เออถ้าเต็มคิวหกหกเจ้าใช่ไหมละชั่วโมงหนึ่ง
ได้ได้หกเจ้าได้ไหมได้
ถ้าหกเจ้า ลองไป sample ดูครั้งหนึ่ง
ครับ
ได้หกเจ้านะอาจารย์ลงคิวเลย
ได้ได้ได้
ฮะ สิบสองมีคนมาแล้วเหรอ
ครบแล้ว
ไม่สิบสองอาจารย์ว่างไหม
สิบสองเลย
ขายเลยมั้ย
สิบสอง
สิบสองอาจารย์ว่างไหม
สิบสองไหนสิบสองพฤศจิกา
ได้เออสิบสองที่จะถึงเนี่ยครับ
วันอะไรอ่ะ
สิบสองพฤศจิกา
วันอะไร มีมีดูไหม
วันอะไรวันอะไรแป๊บหนึ่ง
ว่าอะไร
วันพุธอาจารย์วันพุธ
วันพุธ ได้อะลองดูงานหนึ่ง
อ่ะลงคิวสิบสองนะสิบสองอาจารย์ว่ากี่โมง
สิบสองบุ๊กวันไว้
กี่โมงหกโมงเย็นห้าโมงเย็นสามโมงเย็นว่ามา
ได้ครับ
หกโมงเย็น
หกโมงเย็นลงคิวเลยจ๋าจ๋าหกโมงเย็น นะหกโมงเย็นนะที่ที่โมฟ้านะอาจารย์
โอเควูฟันลองดูครั้งหนึ่งก่อนนะ
อ่าอ่าครั้งหนึ่งก่อนนะฮะครั้งหนึ่งก่อนขอคิวเดียวก่อนเดี๋ยวหาลูกค้าให้
เออเออลองอันหนึ่งก่อนอ่ะ
เอาละลูกค้ามาเอามาลูกค้ามาฮะลูกค้าเอสเอสเกียร์พันธุ์บริการมาเลยครับสิบนาทีสามหมื่นปันนับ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 
<laughs> เออลองดูงานหนึ่ง
โอเคนะ อาจารย์ถ้าสมมติมีมากกว่าหกแบนอาจารย์รับไหม
มึงก็คิวอื่น
ก็ลองหกก่อนลองหกก่อน
เอาลองหกก่อนนะลองหกก่อนนะ
ให้เขาจองคิวมาก่อนได้แล้วลองดูหกก่อน
ก่อนนะ วันที่สิบสองนะ
เพราะว่าเขานั่งไม่เกินชั่วโมงเพราะว่าเขาเหนื่อย
กูนั่งโอ้กูนั่งวันละกูเลยไลฟ์สดเก้าชั่วโมง non-stop ไปแล้ว
อ่ะโอเคนะอาจารย์รู้เรื่อง
มายาวไป
วันที่สิบวันที่สิบสองเรานัดกันหกโมงนะอาจารย์นะ
งานอาจารย์งานง่ายๆอ่ะนั่งไปนั่งมาจากนั้นก็ว่าไปว่ามาพอมีปวดฉี่ก็ลุกไปเลยได้เลย
เออโอเคได้ลองดู
เออวันที่สิบสองนะอาจารย์
สิบสองหกโมงเย็น
โอเคอาจารย์ขอบคุณนะครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
งานใหญ่ระดับประเทศ
งานใหญ่ระดับประเทศของมันว่ะ งานใหญ่ระดับประเทศ